สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมรีวิวกับห้องน้ำของพี่หนึ่งมีดีนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สันถุยกระปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม FC ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมคือบรรยากาศกันนะครับผมนี่นะครับผม FC ทุกท่านทุกท่านทุกคนนะครับ ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างถุยก็กลับไปเลยนะครับ กลับไป มาเสร็จเรียบร้อยนี่ครับคือบรรยากาศกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม คือห้องน้ำกระปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ FC เดี๋ยวไปคือบรรยากาศ รับคำกันนะครับผม คือการรับคำกันนะครับผมสวัสดี FC ท่านนะครับผมอยู่กับซ่อนโจ้ก่อนแต่บ้านลุงพลนะครับกับซ่อนนักกี้ adisorn sakonnakhon กันนะครับผม ใครมาแล้วก็ติดตามคลิปนี้กันนะครับฝากซ่อนโจ้กกอกด้วยนะครับ ทำอะไรเมื่อกี้เนี่ยเห็นแอบนอนแวบๆนอนอีกแล้ว
เวียนหัว
คืนนี้เราทำอะไรจะกินมีเตาแก๊สแล้วคืนนี้นะ สองไม่รู้ทำอะไรกินคืนนี้เนี่ย
ผักบุ้งเรามีอยู่เด้
หนึ่งไหม หนึ่งไม่ใช่ต้มส้มเนาะต้มส้มสูตรน้ำเอา องค์ปู่สำรอง นอนล่ะ
อย่าไปคือคนได้คนเราหันเรานี่
สวัสดี FC ท่านนี้ครับเก็บประกาศ
โอ้มันอดสูดอดสูดอดสูด
เก็บประกาศเก็บราคำนะครับ เขาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาแล้วมาเกมอ้ออีเบ มีแอร์กับไม่ทันเสร็จ เก็บประกาศกันนะครับ FC ท่านนะครับสวัสดีที่อยู่ด้วยกันนะครับผมอยู่กับซ่อนโจ้ก่อนนะมันนะครับผม กับ น้องปอนโกโกไลน์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นคู่หู กลับด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผม FC เป็นคู่หูรถจักรยานกลับด้วยกันนะครับผม FC คุณสาย พาแว้นหน่อยพาแว้นหน่อยคุณสายคุณสายดิกกี้พาแว้นหน่อยเมฆ พาไปแว้นหน่อย เอาคุณสายเข้าไปแว้นหน่อย เคยกันล่าสุดตอนนี้ครับ ส่วนนายพิธีก็นั่งลงคลิปนะครับผม FC ด้วยนะครับสวัสดีอยู่กับส้นเจอร์ก่อนนะครับกับส้นนักกี้ adisorn sakonnakhon นะครับผม เดี๋ยวทำภารกิจก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาไฟเข้าห้องน้ำก่อนนะครับผม เครื่องสตาร์ทติดแล้วจะเอาน้ำเข้าเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำล้างตูดล้างก้นเลยนะครับ FC โอ้จับได้ไหม โอ้โห บอกอยู่ให้เอาไปใส่อยู่ร้านใหญ่นะเพราะไฟมันจะเข้าไว อันนี้หม้อมันเล็ก รู้เลยวิธีสาดแบตนะ
ซอสเด็ด
ไป
ซอสเด็ด
ไปขี่ให้แบตหมดไป
เอาไว้กับบ้าน
คันนี้ก็มีคันนี้ก็ ยังไม่ออกนะครับคันนี้ยังไม่ออกนะครับผม โอ้ออกแล้วเนาะ
เอาไว้กับบ้านดีกว่า
หมายคือว่ายังไม่ออกนะ ทดสอบเช็ดเบาะนะครับ มันจะหักยังไหม
เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหักอย่าขยมมัน มันจะได้ซอสเด็ด
คือจะบรรยากาศกันนะครับ FC ท่านนะครับ นายวิธีกันอยู่นี้นะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม
ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวจะ300นายวิธี นะครับคือบรรยากาศรอบค่ำกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมคือบรรยากาศกันนะครับแต่มาแล้วติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม คือบรรยากาศกันนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ คือการล่าสุดกันนะครับผม FC ด้วยนะครับผมคือบิดการรอบค่ำกันนะครับผม ทำมาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณ FC ช่วยนะครับผมอยู่กับส้นจกก่อนนะไปดูนะครับ ไลค์กดแชร์กดไลค์กดนี้นะครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ